วันนี้ก็มีอะไรดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไปเจอในเพจเกมถูกบอกด้วย V2 นะครับเขามา โพสต์ลงไว้นะครับ ซึ่งก็คือตอนนี้ Nvidia เขาแจกฟรี PC Gamepass 3 เดือนนะสำหรับผู้ที่ใช้ การ์ดจอ Nvidia GeForce GTX 10 ขึ้นไปนะ 10 ซีรีส์ขึ้นไป 10 20 30 แล้วก็ 40 นะล่าสุด อ่ะ ผมใช้อยู่ 3070 นะ เดี๋ยวไปลองรับกันเลย ส่วนวิธีรับยังไง เดี๋ยวผมจะสอนให้เข้าใจทุกคนเลยนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเมื่อเราเปิดมาที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะ ให้เราทำการลง driver ของ NVIDIA GeForce Experience ก่อนนะครับ ผมมั่นใจว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วล่ะ ถ้าทุกคน มีการ์ดจอแล้วยังไงก็ต้องลง NVIDIA ตัวนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้ลงก็สามารถไปโหลดได้เลยนะ พิมพ์ชื่อตามนี้เลยนะ NVIDIA GeForce Experience พิมพ์ตามนี้แล้วก็โหลดมาได้เลยนะครับ เมื่อเราโหลดมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองให้เนี่ย อันนี้ถ้าพร้อม redeem นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลองเอาให้ดูก่อนเลย ว่า เวลาโหลดมาเสร็จแล้วอ่ะมันเป็นยังไง นี่ มันจะมีให้เลือกล็อกอินนะ เงื่อนไขของมันในการรับอันนี้ก็คือถ้าคุณมี ID อยู่แล้วเราล็อกอินอยู่แล้วนะ ให้ logout แบบผมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ logout แล้วก็ให้ทำการสมัครใหม่หรือว่าล็อกอินด้วยวิธีอื่นนะ เนี่ย พวกเนี้ยมันจะมีล็อกอินด้วยวิธีอื่นเงี้ย ถ้าเรา มีพวกเนี้ยถ้าเราล็อกอินไปหมดแล้วให้เรากด create account ใหม่เลยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการรับเนี่ย create account ใหม่แล้วเราก็ใส่อีเมลใส่อะไรที่เรามีนะครับ อย่าใส่ซ้ำกับอันที่เราเคยล็อกอินไปแล้วนะ มันจะไม่ได้นะ ก็ถ้าใครมีอีเมลเดียวก็สร้างใหม่ก็ได้ครับ ตอนนี้อีเมลสร้างไม่ยากนะ ก็สร้างใหม่เลย มันคุ้มอยู่ เอามาแค่สร้างมาแล้วก็มาล็อกอินเฉยๆอ่ะ เวลาที่เรากรอกข้อมูลอีเมลถูกแล้ว อีเมลอะไร อีเมลต้องไม่ซ้ำกับที่เคยมีนะ ผมบอกไว้ก่อน แล้วก็password อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด create ไป แล้วมันก็จะส่งอีเมลไปให้เรายืนยันในอีเมลนะ ในกล่องจดหมายในอีเมล แล้วก็กดยืนยันมันก็จะ ล็อกอินเรียบร้อยนะ แค่นั้นเลยง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ เมื่อคุณสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัคร ID ใหม่เรียบร้อยแล้ว หรือว่า ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะ ให้เราสังเกตที่ชื่อ ID ของเรามุมขวาตรงนี้นะครับนี่ แล้วกดติ๊กเข้าไป ก็จะมีคำว่า redeem ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่เห็นไหม กดตรง detail เข้าไปได้เลย อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้า key ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ขึ้นเป็นหน้า key มาเลย แล้วก็ให้เราเอา key เนี้ยไปใส่ใน Account Microsoft นะ เดี๋ยวผมสอนต่อเลยแล้วกัน ให้เราเข้ามาที่ Google นะฮะ เราก็พิมพ์ว่า Xbox Gamepass แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าลิงก์แรกเนี่ย PC Gamepass เข้ามาแล้ว อ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Xbox Gamepass ก่อนเลย ผมจะสอนวิธีการโหลดก่อนเลยแล้วกันนะ อันนี้สามารถแก้ปัญหาได้นะสำหรับบางเครื่องที่ Xbox Gamepass มัน Error หรือว่าค้างอะไรเงี้ย ให้มาโหลดในเว็บแบบนี้เลยนะ ให้กดดาวน์โหลดแอปนี่ อันนี้เลย แล้วกดดาวน์โหลด ตรงนี้ปั๊บ ก็ดาวน์โหลดเข้าเครื่องมาเลย อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้ว โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดไปแล้ว ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะ กดเปิดใช้งานแล้วก็ติดตั้งอ่ะ ติดตั้งง่ายๆนะครับ อ่ะ มาในส่วนของการ activate ก่อนเลย activate นะ activate สามารถทำได้เลย โดยที่ยังไม่ต้องเข้าไปในแอป Xbox ก็ได้นะ ก็ให้เรากดเข้าร่วมตอนนี้เลยนี่เห็นไหม เข้าร่วมเลย ให้เราทำการล็อกอิน ID นะสำหรับใครที่ยังไม่มี ID หรือว่าอีเมลนะ ถ้าเป็นอีเมลเดียวกับที่ใช้ล็อกอินหรือว่าใช้เปิดเครื่อง PC นะก็ได้นะครับ อีเมลนั้นก็ได้นะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มีหรือว่าไม่เคยใช้ล็อกอินอีเมลมาก่อนก็สมัครเอาได้เลยนะครับ ก็เมื่อสมัครล็อกอินเรียบร้อยก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดที่รูปไอคอนนี้ปุ๊บแล้วก็ 3 จุดนี้นะครับ กด redeem code อ่ะมันก็จะมาสู่หน้าที่ใช้ activate key เมื่อกี้ ก็ให้เรา copy key มา อ่ะให้เรา copy key อันนี้มานะครับ จาก NVIDIA GeForce Experience copy มาแล้ว แล้วก็ให้เราวางไป paste ไป อ่ะ อันนี้คือข้ออีกอย่างหนึ่งก็คือข้อห้ามนะ ซึ่งก็คือถ้า ID หรือว่าอีเมลนั้นอ่ะ คุณเคยใช้หรือว่าสมัคร Xbox Gamepass มาก่อนแล้วอ่ะ มันจะไม่สามารถใช้คีย์ฟรี 3 เดือนที่ NVIDIA แจกตอนนี้ได้นะ ก็แนะนำถ้าใครอยากใช้จริงๆ ก็ไปสมัครใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็เอาไป activate ได้นะ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปให้เพื่อนได้นะ เอาคีย์เนี่ยไปให้เพื่อนที่ยังไม่เคยใช้ Xbox Gamepass ได้นะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็คิดไว้ว่าจะแจกคีย์เหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากได้เพราะอะไรหรือว่าอยากเล่นเกมอะไรในนั้นนะ ถ้าถูกใจเดี๋ยวผมก็จะส่งคีย์ให้เหมือนอันก่อนนะที่ผมแจกเกมนะ อ่ะถ้าเม้นต์ไหนถูกใจผมก็จะส่งคีย์ให้ละกัน อันนี้ก็นำมาบอกวิธีการ activate ง่ายๆนะแบบนี้เลย ส่วนแอป Xbox นะ ถ้าใครใช้เป็นแล้วก็ข้ามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยนะ ผมจะพูดถึงวิธีการใช้แอป Xbox หลังจากที่เราติดตั้งมาแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตั้งนะ หรือว่าใช้งานก็ให้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็เราก็พิมพ์ในช่อง Search Windows ของเราได้เลยว่า Xbox ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ เมื่อเราเปิดมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ Welcome นี่เห็นไหม Let's Play ไปเลย เห็นไหม นี่ แล้วส่วนวิธีการเล่น Gamepass มันเป็นยังไงใช่ไหม หลายคนอาจที่ยังไม่เคยเข้ามาในวงการ Gamepass Xbox Gamepass มันเป็นยังไง ก็ให้เรากดนี่ช่องซ้ายนี่ Gamepass ให้เราล็อกอินก่อนนะ ล็อกอินอีเมลเดียวกับที่เรา activate key เมื่อกี้นะ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ แล้วเข้ามาที่หน้า Gamepass ตรงนี้ นี่ ก็จะมี Gamepass ทั้งหมดเลยนะ ที่เขาเปิดมา มีทุกอย่างเลยนะ เนี่ย Gamepass เราก็ดูได้เลยว่ามีเกมอะไรบ้าง All PC เกมเนี่ยกดเข้าไปเลย แล้วก็คุณก็ดูได้เลยนะครับว่ามีเกมอะไรบ้างเนี่ยมันเยอะมากนะ ก็แนะนำให้ทุกคนไปกดรับได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มียังไม่เคยสมัคร แต่ว่าใช้การ์ดจอ Nvidia 1000 ซีรีส์ขึ้นไปนะ ไม่ว่าจะเป็น 1060 1050 อะไรเงี้ย ขึ้นไปจนถึง 4080 4090 นะ อ่ะ ก็มาแนะนำคลิปประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยหรือว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนก็สามารถมาถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเรา activate ไปแล้วใช่ไหมเข้ามาเราก็สามารถกดแล้วก็ดาวน์โหลด Play with Game Pass ได้เลยนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมกดได้เลย ถ้าเรา activate หรือว่าใส่คีย์เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องห่วง มีอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็คีย์นะ อย่าลืมนะ ผมแจกคีย์หนึ่ง3 เดือนนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ผมเคยใช้ไปละ ใครที่คอมเมนต์มาบอกว่าอยากได้อยากเล่น เพราะว่าอยากเล่นเกมอะไรใน Gamepass บ้างนะ ก็ไปคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าถูกใจเดี๋ยวผมจะติดต่อแล้วก็ส่งคีย์ให้นะ ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ